สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ สบายดีกันนะคะ สวัสดีจากช่องเดิม วี อาร์ Channel <laughs> เดี๋ยวก็ลืมชื่อช่องอีกละ <laughs> ช่องเดิมที่เดิม มุมเดิม ครัวเดิมเดิม ว่า ลูกชายมายืนจ้อง ครัวเดิมเดิมมุมเดิม แต่ ไม่เดิมคือวันนี้ยายจะทำผัดหมี่ <laughs> ทำผัดหมี่ ผัดหมี่เส้นหมี่ แล้วก็หมูสับ มา ไม่ใช่ ผิดเตา เปิดผิดเตา ต้องเตานี้ ยายใส่หมูสับ ใส่น้ำมันไปแล้ว รอให้มันเดือดก่อนเนาะ บาดแผลคราวนี้ รู้ดีว่าหนัก แผลมันใหญ่นัก
My bong help any?
ต้องรักษานาน พี่เฉลียวแกบอกว่า
Bong help any?
ให้ยายร้องเพลงให้ฟัง ยายก็จะร้อง ฟังได้ไม่ได้ก็ต้องฟังนะพี่นะ <laughs> พี่ชายที่น่ารัก แกชอบบอก ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ก็ร้อง พอเขาบอกให้ร้องก็ร้อง ฟังได้ไม่ได้พี่ก็ต้องฟังนะคะ พี่ชายจ๋า
Put that one down.
บาดแผลคราวนี้ รู้ดีว่าหนัก ใส่กระเทียม อืม กระเทียมที่แบบว่า เขาสับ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 แล้วเขาก็ แช่น้ำแช่อะไรไว้เนาะ มันก็ไม่เสีย มันก็ง่ายสำหรับเด็กแบบเราไม่ต้องมาแกะมันนั่น เป็นกระเทียมสดนะคะ
He's gonna be jumping in here in a minute. Yeah, shot. Good shot.
อืม ปัญหาของคนตัวเตี้ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ที่เคาน์เตอร์อะไรก็จะสูงเนาะ <laughs> ลำบากเวลาทำกับข้าว
I got too damn far off this damn cliff.
อ่ะ
I can't get back up there now. Motherfucker.
อ๋อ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  I told you. <laughs> ยายบอกให้ริชาร์ดพูดจาให้สุภาพนะ อยู่ในวิดีโอ เขาเล่นเกมกับเพื่อนไงคะ เล่นเกมออนไลน์กับเพื่อน แล้วทีนี้เวลาเขาด่ากันในในในด่ากันในในนั้นน่ะ แล้วเขาลืม ยายบอกเลยว่าห้ามพูดจาไม่เพราะ เขาบอกเขาลืม <laughs> พูดกับเพื่อนก็พูดกันแบบหยาบๆเนาะผู้ชาย ห้ามห้ามห้าม
I just saw one jump in. He went on the other side of the roof. I wouldn't get shot at. Move out of that place because they know where you're at.
จริงๆหมูสับเนี่ย มันเป็นหมูสับที่แบบผสมเขาเรียกว่าซอสซีสนะ ก็ก็ปรุงเครื่องมาอร่อยด้วย มาอร่อยเรียบร้อยแล้วอะอยากจะไม่ต้องใส่อะไรในหมูแล้วอะมันก็อร่อยละ
Somebody just killed me. Anytime today. Go. I don't know where he is. Yeah, you can't crawl back up there. That's all my stuff down there. Where is he? He just shot me again, wherever he is.
มารอให้หมูมันสุกก่อนเนาะ แล้วค่อยมาใส่หมี่กัน
I thought I had one.
สวัสดีจ้า หมูยายก็เริ่มจะสุกแล้วอะเดี๋ยวยายก็จะใส่เส้นหมี่ วันนี้เห็นที่ Facebook อ่ะ ไอ้เจ้าติ๊กอ่ะเขาโพสต์อ่ะผัดหมี่อ่ะทำให้ยายอยากกินน่ะ นี่แหละเขาโพสต์เยอะๆเลย ไอ้เจ้าติ๊ก โพสต์ยายก็ทำให้ยายอยากกินยายก็เลยต้องทำ
There.
ในเส้นหมี่ยายก็ปรุง ใส่ปรุงใส่น้ำมันหงน้ำมันหอยใส่อะไรก็ไม่รู้จิปาถะใส่ไป มันจะได้ง่ายๆ ของคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวหมูใหญ่ก็ สุกแล้ว แล้วคนคนคนอีกทีนึง เดี๋ยว กระเด็นกระเด็นกระดอน
No, I'm not shooting.
ยายไม่ได้ใส่ผักนะคะ เพราะว่าริชาร์ดไม่ชอบกิน แต่ ถ้ายายจะกินยายก็เอามาใส่ตอน ที่เสร็จแล้วว่ายายก็มาซอยๆอะไรใส่ เวลายายจะกิน จะใส่หมูแล้วนะคะ ไม่ใช่ จะใส่ผัดจะใส่เส้นหมี่แล้วนะคะ แม่ครัวหัวป่าพูดผิดพูดถูก ใส่หมี่แล้วนะ ใส่ใส่ใส่
You know what I'm doing down there?
อืม แล้วก็ คนให้มันเข้ากัน Yes. What? Yeah. Yes. What? Are you hungry? Hmm?
Yeah, they're hitting that arsenal over there pretty hard.
Are you hungry? Hey, look. Come here. Come here. Come here, baby. Come here. Mm?
Hmm, I guess I could use it. Okay. Up the tall root. You see him? Behind one of those windows. He just shot me. Yep. I look above you. I'm dead. That's what I said, yeah.
เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วเนาะ
I'm standing behind.
เสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการซิมเบิงออกมาเป็นยังไง
I don't see him now. He must have jumped off.
เพียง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 ขอให้อร่อย
He's found you then instead of me. I'm trying to get to you.
อร่อย
I don't see him. I'm looking down at the road and I don't see him. There he is.
ผัดเองอร่อยเอง <laughs> What?
Yep. You dead? Are you dead?
อืม ปิดเตา
I gotta hide him in there. Now he knows where I
นี่ค่ะ มาดู ฝีมือ
am done anyway.
การผัดหมี่ของยาย <laughs> ดูสิ สีสันก็ตามมีตามเกิด <laughs> ตามภาษาคนผัดทำไม่เก่งไม่เป็นเนาะ นี่เดี๋ยวยายไปทานก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาดูยายทำอะไรบ้าๆบอๆทำกับข้าวก็ไม่รู้ เรื่อง
I have one. I'm sorry I didn't even have one.
ขอบคุณนะ คะขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ